ในที่สุดก็เหงา แบบนี้เพราะไม่รู้
โอ้โหหนึ่งสอง หนึ่งสองสาม หนึ่งสอง หนึ่งสองโอ้โหหนึ่งสอง โอ้โหเหยียบเท้าด้วยหนึ่งสองโอ้โหพอไหมล่ะ
พอแล้วเหรอ
พอยัง
ขออีกทีขออีกทีขอท่าจบท่าสุดท้าย
พอยัง พอจบ
หนึ่งสองสามโพส
เอ้ย
ตะคริวกำลังจะเริ่มเลย
เสียจริงเหรอ
พี่พูดเลย
พอไหม
เป็นนางแบบได้ยากจริงโพสท่าอย่างนี้เราไม่ได้อ่ะ
ไอ้นะ ไม่ยากหมวย
ตอนเราต้องหยุดเราต้องพอตรงนี้เฮีย
หมวยหมวยไม่พร้อมสำหรับแคมเปญของเราในวันนี้
อุ้ยเรามีแคมเปญเหรอ
เราจะมีแคมเปญสนับสนุนโดยเม เบลูนปอยเปต
Oh my gosh หนึ่งสองสามไป
เพราะว่าวันนี้นะฮะนะฮะนะฮะ
อู้ อู้ วืด
อะไรไหวไหว
จะจับวืดวืดโอเค
ฟังฟังฟังวันนี้เราจะมีแคมเปญพิเศษจำได้ไหมสัปดาห์ที่แล้ว
หายใจ ค่ะ
ที่เราได้ไปอัดซิงเกิลกันที่บ้านม่อนไฉ
ซิงเกิลของเราซิงเกิลของเรา
จ้าจ้าจ้ากับเพลงที่ชื่อว่า
งอ
งอ
ค่อยๆยกมุมปากข้างซ้ายและค่อยๆคลายมุมปากข้างขวา เลิกทำขมวดคิ้วและหยิบ
มาง้อกันนะฮะโดยการถ่ายโฟโต้ชูตนะครับซึ่ง
ค่ะ ค่ะ
เราก็ต้องการช่างภาพดิ
ใช่ช่างภาพดีๆเดี๋ยวนี้บอกเลยว่าเยอะแต่ช่างภาพที่ไม่คิดตังค์อะน้อยเราก็เลยมีอยู่คนหนึ่งที่ไม่คิดตังค์เราใช่
จริงเหรอ ไม่ใช่พี่ใหญ่อามาตย์นะ
ไม่ใช่ นี่นี่เป็นพี่เล็กอมูด
มาแล้วครับ
เอามามามา
เอาพี่เล็กสวัสดี
สวัสดีครับ
คุณว่านชัย
ครับ พี่
สวัสดีครับ
สวัสดี
เล็กก็มูดนะฮะ
เล็กนะ
รู้สวัสดี
สวัสดีสวัสดีอยู่เราอีกหนึ่งเทปนะ
ครับ ครับผม
ไม่ใช่ใครที่ไหนโปรดิวเซอร์เพลงของเราเพลง
เงอ
ง้อของเรานี่เองสัปดาห์ที่แล้วเดี๋ยวจะมาเป็นอัตรากล้องถ่ายรูปให้ด้วย
คือแกเอาฉันทุกอย่างทุก
ใช่
ใช่ถ่ายรูป
ทางครับ
ถ่ายรูปให้หน่อยถ่ายรูปให้หน่อย
ให้ได้ไหม ถ่ายรูปให้ได้ใช่ไหม
ได้ได้ได้
ตอนนี้เลยได้ปะ
อ่ะซ้อมไม่ซ้อม
ตรงนี้เลยเหรอ
อ่าเริ่มเลยเริ่มเลย
จริงๆเราไม่ได้ตากล้องมืออาชีพนะ
เฮ้ยอย่ามาถ่อมตัวนะว่าน
หมวยหมวย
ครับ
หมวยต้องมีอุปกรณ์ด้วย
เฮ้ยได้เหรอ
จ้าหนูเปิดฝาขึ้นมาค่ะ
เฮ้ยจะดีเหรอเฮีย
เปิดฝาครับเปิดฝาเชื่อ
อันนี้คือกัปตันอเมริกา
อ่าเปิดมาทำให้มวกทำให้มวกทำให้มวกจริงๆทำให้มวก
เอาจริงเหรอคะ
อะไรก็ได้ให้หมดไปล่มนี่
เฮ้ย
คุณผู้ชม
กลิ่นไม่โอเคเลยตอนเนี้ย
เฮ้ยหน้าร้านสวยมากเราว่าถ่ายถ่ายคู่อะไรอย่างงี้ไหม
จริงเหรอจริงเหรอ
ถ่ายคู่
เอาแบบ ธีมแบบฮิปสเตอร์ไง
เออเออ
เห็นมันร้านมันความมีความฮิปสเตอร์
เออเออเออ
ฮิปสเตอร์ใช่ไหม
อ่ะฮิปสเตอร์ อ่ะร้านนี้อย่างเงี้ยเหรอ เดี๋ยวก่อนถ้าจะจะได้
นับด้วยนับด้วย
การง้อการง้อนี่นี่อย่างงี้
งอต้องเกี่ยวก้อยกันไว้เออ
ง้ออย่างงี้ หนูมองกล้องนะหนูมองกล้อง หนูทายมองกล้องนะแล้วแล้วเราจะแบบ
งอนงอน
วันนี้มันมีแต่ฉัน โอ้ ไม่
เฟรมได้ป่ะบอกได้ได้บอกได้เลย
หมวยหมวยมองหน้าเดี๋ยวเรามองหน้าหมวย
เฟรมคืออ่าเดี๋ยวหมวยจะต้องออกไปฝั่งนี้นิดนึง
โอเคโอเค อ๋อขยับนิดนึงอ่ะ
อ่าอีกนิดนึงครับ
อ่ะอีกนิดนึง
เอาเยอะไปครับเข้ามานิดนึงครับ
อ่ะโอเคโอเค
อ่าพี่กิตต้องย่อลงฮะ
พี่กิตต้องย่อลง
ย่อครับย่อลงไปครับเอาเป็นแบบ squat นะฮะ
นี่ฉันคบกับสเมิร์ฟหรือเปล่า
squat squat เอาแบบ squat แบบเกือบติดเข่าเลยครับอ่าลงไปเลยครับอ่าลงอีกครับ
อ๋อไม่ได้เออโอเคโอเค
ลงอีกครับอีกครับอ่า
อุ้ยแต่ละตักกะอะไรของมันวะเนี่ยโอ้งงมาก
<laughs> เอ้ยจริงๆมันเป็นความฮิปสเตอร์
นี่การง้อการง้อ
โอเคฮิปสเตอร์ได้
อ่าพี่กิตย่อมาประมาณนี้ครับอีกนิดอีกเยอะครับอีกเยอะๆเลยครับอ่าอ่า
โอเคโอเค เอาเยอะๆเฮียนั่งลงไปเลยค่ะนั่งลงไปเลย
อ้าวเดี๋ยวคุณกำลังจะถ่ายแล้วเนี่ย
โอ้ย
โอ้ยแต่ละ
เอาดีๆไหม
เอามาอีกทีอันหนึ่ง
เอาดีๆ
มานี่ เอาดีๆคุณสตูดิโอข้างในสวยงาม
เอาของจริงดีกว่าไหม
<laughs> ไม่ใช่คือเมื่อกี้ทำคือจะเห็นพี่กิตเป็นหน้าผากแล้วเห็นแอนครึ่งหนึ่งคือพวกฮิปสเตอร์เขาชอบเห็นส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกาย
อ๋อ อ๋อ
อ่า
เอาไม่ต้องรู้จักคาดหน้ากัน
ถ้าอย่างนั้น
<laughs>
ตาเลยนี่คือแบบ
ต้องโชว์ส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกาย
ใช่
ใช่
ผมขอโชว์ด้านล่างได้ไหมฮะ
<laughs> ได้ครับ
เฮียเฮียเฮียแล้วเรามายืนหน้าร้านเขาแล้วเราอยู่ที่ตรงไหนอะไรยังไงเราต้องทำอะไรหรอ
จะจะ
โหก็บอกกันแล้วว่าข้างในเนี่ยจะเป็นสตูดิโอสวยๆได้ถ่ายรูปกันกับ
ครับ
ค่ะ
Chameleon Theme Studio and Cafe ข้างล่างมีร้านกาแฟข้าง
อ๋อ
อืม
บนมีสตูดิโอสวยๆให้เราได้ถ่ายรูปกันในวันนี้
เก๋ๆใช่ปะ
ข้างในเหอะจริง
เออแล้วก็มีช่างภาพ
ร้อนใช่ไหมเริ่มเหงื่อแตก
ๆร้อนแล้ว
กิตติมศักดิ์
เหงื่อเป็นเม็ดเหงื่อ
เหงื่อแตกโอ้โหนี่ครับ
ไป
เหงื่อเป็นเม็ดเลย
คุณผู้ชมครับโอ้โหนี่ครับ <laughs>
พี่เล็กพี่เล็กเอาหมูเชิญค่ะ พี่เล็กเอาหมูเชิญด้านในเลยค่ะ
เล็กอมูดว่ะ
ไปค่ะไปค่ะ
ในที่สุดก็เหงา แบบนี้เพราะไม่รู้วิธี
และตอนนี้เราก็อยู่ข้างในแล้ว
แสงดีมาก คือแบบตระการตา
และตอนนี้นะฮะ
เมื่อกี้พี่กิตเหงื่อเยอะมากร้อนมากข้างนอก
นะฮะตอนนี้เย็นและเย็นสบายคุณ
ครับ
ข้างในชุ่มฉ่ำ
ครับ พาเข้ามาด้านในแล้วสำหรับเอ่อ
ค่ะ
Chameleon Theme Studio and Cafe
ใช่ค่ะ
นะครับซึ่งในตรงนี้เราอยู่ด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นเหมือนคาเฟ่เป็นร้านกาแฟ
อ่ามีบริการเครื่องดื่ม
เก๋ๆ
อืม
ปูนเปลือยดูเป็น loft industry เล็กๆ
อร่อยๆใช่ แล้วก็ถ่ายรูปได้ด้วยข้างล่างก็คือมีมุมต่างๆให้เรา
เก๋ไก๋เชียว
ครับ
เก็บภาพอยู่แล้วแหละ
ใช่นะแต่ที่สำคัญกว่าด้านบนเนี่ยเขาจะมีเหมือนเป็นห้องธีมต่างๆมีสามธีมด้วยกันที่จะสามารถเป็นสตูดิโอถ่ายรูปได้คุณ
เออ ค่ะ อืม
อ๋อ
มันจะมีเป็น
ธีมอะไรบ้างคะ
classic vintage loft modern
ค่ะ
นะครับอีกอันนึงก็จะเป็น lighting design
อืม
ก็น่าจะเป็นเกี่ยวกับแบบมีแสงมีไฟไฟอะไรอย่างเงี้ยหน่อยเนาะ
เล่นไฟอะไรเก๋ๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะซิลูเอตนู่นนี่นั่นเนาะ
เออ ใช่นะแต่ตอนนี้เราอยู่ด้านล่างเราดื่มกาแฟกันก่อน
เอออยากโดนอ่ะ อ่ะเครื่องดื่มของเราเก๋ไก่มากนี่
นะฮะ
อ่ะชวน
เลยของอินของอิน
มาหมดแก้วไปเลย
อะไรนะ
สองสาวอย่างเราก็ต้องเป็นสายหวานและปนเปรี้ยวเล็กน้อยก็คือสตรอเบอรี่โซดา
ครับผม โอ้
ชิมค่ะ
ครับ อร่อยนะเนี่ย
เออดี
อย่างที่บอกไปว่าที่นี่ที่นี่เขาจะมีเครื่องดื่มบริการโกโก้เย็นใครร้อนๆก็แวะเครื่องดื่มเย็นๆอย่างนี้ได้ของว่านก็เป็นคาปูชิโน่
สดชื่น อ่า ค่ะ ทานกันได้นี่คืออะไร
ใช่
คาปูชิโน่เย็น
กาแฟนี่ครับ
ใช่แล้ว
อืม
นะครับว่าด้วยเรื่องของการถ่ายภาพของว่านดีกว่า
อืม
ดีค่ะ
นะฮะ เกริ่นกันมาแต่แรกแล้ว
สิ่งที่เราเห็นตลอดเลยไอ
คือ
จี เขา
คือเราเล่าให้ฟังก่อนจริงๆเราไม่ได้ไม่ได้ถ่ายรูปเป็นมืออาชีพนะครับคือหลายคนเนี่ยคิดว่าเราเป็นตากล้อง
อืม เฮ้ยแต่แกเหมือนมากแกถ่ายรูปแต่ละอันคือแบบดี
เปล่า
เป็นความชอบไงกับ
ดีไง
ชอบแล้วก็ถ่ายไปเรื่อยๆ
การ เริ่มต้นการสนใจการถ่ายรูปก่อน
มาจากอะไร
มันเริ่มจากอะไร
เที่ยวครับเที่ยวต่าง
อืม
อืม
ประเทศตอนแรกไป ไปแล้วก็ถ่ายรูปยังไม่เป็นเลยแต่พอมันเริ่มไปการการการไปเที่ยวคนเดียวเนี่ยครับ
อืม อืม
มันเริ่มแบบว่าไม่รู้จะทำอะไรแล้วไม่มีคนพกกล้องแล้วก็แบบ
เออเริ่มอยากได้กล้อง
ไปคนเดียวเอออยากได้กล้องพอได้กล้องปุ๊บก็เริ่มถ่ายวิวถ่ายวิวปุ๊บคราวนี้ก็เริ่มถ่าย
เออ อืม
portrait อะไรเงี้ยครับก็มาจาก
อืม
อืม
การเที่ยว
อ
นะครับ
ใช่
ืม
ผมนะครับไปดูใน ไอ จี ถ้าใครได้ตาม ไอ จี ว่านก็อาจจะเห็นอยู่แล้ว
ค่ะ
แอบไปเก็บเก็บ
อ้าวเอาแอบเอามาด้วยเหรอ
มีมาให้ดูด้วยเหรอดูดีเนาะ
ใช่เก็บตัวอย่างเดี๋ยวก่อนผมมันจะมีภาพไฮไลท์ซึ่งภาพไฮไลท์จะให้หลังสุด
อันนี้คือภาพที่อยู่ในไอจี ใช่ไหม
ภาพไฮไลท์จะอยู่หลังสุด
ผมเริ่มตื่นเต้นแล้วเนี่ย
ภาพไฮไลท์ดิฉันว่าต้องเป็นรูปคนแน่ๆ
อ่าอยู่หลังสุดแล้ว คุณครับอย่างที่บอกว่าเริ่มจากการถ่ายแบบพวกวิวทิวทัศน์จากการเที่ยวก่อน
ไปเที่ยวไปเที่ยว
อืม
อันนี้คือที่ไหนที่ไหน
นี่ที่ไหนจำได้ไหมส่วนใหญ่จะไปญี่ปุ่นปะ
อันนี้อันนี้ญี่ปุ่นไปดูซากุระ แต่คือไปเร็วไปหน่อยซากุระเป็นเป็นอ่าปกติจะไปดูฤดูซากุระบาน
อ๋อ ครับ
ค่ะ
อันนี้ผมไปฤดูซากุระตูม
ตูมอยู่ฮะคือยังเกือบเกือบ
<laughs> ยังตูมอยู่ใช่
ยัง
บาน
ใช่
ไม่ทันบานโถพ่อคุณ
มันก็เลยอาจจะยังไม่สวยสดงดงามขนาด
ใช่ครับ
ไม่แต่ก็ได้อีก
นั้น
feel หนึ่งไง
ใช่
อันนี้คือเริ่มถ่ายภาพแบบเป็นวิวสวยๆที่ไหนที่ไหน
อ่านี่เป็น landscape เป็นวิวอุ้ยคุณภาพนี่สวย
อันนี้ที่เดียวกันครับนี่ที่เกียวโตเราชอบเกียวโตมากเกียวโตมันจะมีความแบบอ่าคงอารยธรรมของญี่ปุ่นแท้แล้วก็มีความสะดวกสบายเวลาเดินทางก็จะสะดวก
อ๋อ ธรรมชาติ อืม อ่า
อารยธรรมอยู่ครบ
อืม
มันก็เหมือนเวลามันหมุนไปช้าๆอย่างเงี้ยครับ
เออ
ไม่แต่เราเห็นว่าในไอจีนะ
เกียวโต
ไปญี่ปุ่นบ่อยมากอย่างกับบ้านหลังที่สองอะ
นี่ก็ญี่ปุ่น
นับได้บ้างว่ากี่ครั้งละ
นี่ญี่ปุ่นที่เดียวกันถ้าไปญี่ปุ่นมาน่าจะสิบครั้งครับแต่จริงๆ
เยอะมากนะ
คือคือชอบไปมันเหมือนเหมือนเหมือนไปบ่อยจนรู้สึกว่าอะไรอะ
เอออันนี้ก็เป็นภาพอันนี้แบบคนทั่วไป
ญี่ปุ่น อ่านี่แบบเก็บแบบเดินเดินอยู่แล้วก็เห็นใช่ไหม
ญี่ปุ่นนี่คิวคิวชูใช่ครับ
อืมอืม
เออแต่แบบคนที่นู่นเขาจะแบบชิลๆแบบนี้เนาะ
ใช่น่ารักแล้วคือก็ไปมันไม่ต้องคิดอะไรมากครับมันเดินทางสะดวกทุกที่เลยก็เลยชอบไป
จริง แล้วไปก็ได้แรงบันดาลใจกลับมานู่นนี่นั่นแต่งเพลงเนาะ
ใช่ครับอย่างไอเทพพิลาเล่าให้ฟังว่าไปแต่งเพลงโปเกมอนที่
อ่ะ
โปเกมอน
ที่โตเกียวอย่างเงี้ยครับ
เออ ก็ไปไปล้างหัวสมอง
อย่าง อย่างเพลงครองโลกเขาก็ไปถ่าย เอ็ม วี ที่นั่น
เออใช่ใช่เดี๋ยวเราค่อยเจาะลึก
นี่เป็นแบบ อ๋อไม่คุณลุงคุณป้าน่ารักมากเลย
อุ้ยน่ารักจังเล ย อันนี้คือแบบว่า real time เลยใช่ไหม
เราชอบ snap ใช่ครับ
คือเราเห็นแบบเดี๋ยวนั้นแล้วก็ถ่ายทันทีได้ช็อตดี
คือเราแบบจะถ่ายถ้าใช้ดิจิตอลเราจะถ่ายเยอะมากถ่ายเจ๊ะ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 แล้วก็มาเลือกเอาว่ารูปไหนมันใช้ได้บ้างเงี้ยครับ
ๆอ่า เออ อืม อุ๊ย
อ้าว
อุ๊ย อุ๊ย ไหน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 
มันเขาบอกกันเริ่มใช้รอบอ่าชอบถ่าย portrait ไง
อ๋อ
เออ
เห็นแต่ปากกับจมูก
เออ ก็ไปเดากันเอาเองนะว่าใคร
อันนี้
อันนี้คือนางแบบคือใครอะครับ
อ่าอันนี้คือน้องหงโยก เอฟ สิบ
อ๋
อ๋
ใช่ครับ
อ
อ่าเป็นข้างบ้านกัน
อ ความสัมพันธ์ความสัมพันธ์กับเขายังไง
อ๋ออยู่ข้างบ้านอ๋ออยู่อยู่ในนี่ไงตรงตอนที่เราเทปแล้วไปตอนแรกอะเห็นเห็นเอ่อพื้นที่ว่างรกร้างตรงนั้นป่ะเนี่ยหงหยกอยู่ตรงนั้น
<laughs> ไม่ใช่ผมพูดเล่น
นี่คนนะไม่ใช่มังกรโอ้มังโอ้
ไม่ใช่ข้างบ้านนะครับ
มา
เออเออก็ชอบถ่ายรูปแล้วอย่างเงี้ย
ไม่แต่เราชอบ
ถ่ายวิวทิวทัศน์ถ่ายเวลาไปเที่ยวคุณเคยคิดที่อยากจะเป็นแบบช่างภาพในสตูดิโอป่ะ
เออ เออ นั่นดิ
คือถ้าเกิดให้ตั้งใจถ่ายแบบคนมาโพสต์เราจะเกรงแบบเฮ้ย
หรอ
เออเพราะปกติเราจะโพสต์ไม่เป็นไงนึกออกปะ
อ่า
เราแต่ว่าเราไป
ใช่ใช่ มีการมองไม่เห็น
โพสไม่เป็นใช่ confirm เพราะว่าอยู่ด้วยกันมานาน
อยู่ด้วยกันมานานเวลาไปถ่ายอย่างเงี้ยครับสมมติเมื่อกี้อ่าอย่างพี่กิตถ่ายเปิดกันอยู่เนี่ยผมก็แอบ snap แล้วมันมีความน่ารักตรงบางบางมุม
อ่า
moment ที่แบบว่าสายตาที่มองกันเงี้ยแล้วเราเลือกมาใช้แต่งดูดูสวยกว่าเรา
เออ ดีกว่าแบบว่าตั้งใจจ้องหรืออะไรจริงจังคือจะชอบแบบนั้นมากกว่า
ใช่ใช่อย่างนั้นเราจะเขินใช่ครับ
มาพูดถึง เอ็ม วี ตัวนี้ดีกว่า ซิงเกิลใหม่ล่าสุดของเขา
อ่า ครับ
ครองโลก
ล่าสุดเนี่ยแต่ก็มันมันก็ไม่ไม่ไม่ใหม่
ล่าสุดแต่ก็นานมาแล้ว
เป็นซิงเกิลของว่าน
นานมาแล้วมาปีนึงใช่ครับ
อ่าซิงเกิลของว่าน
นั่นเอง
ในที่สุดก็เหงาแบบนี้ เพราะไม่รู้วิธีอยู่โดยขาดเธอ
แล้วก็ที่สำคัญคือ เอ็ม วี อ่ะ เก๋ไก่สไลเดอร์ดิวเขาไปถ่ายถึงญี่ปุ่นนะคะคุณค
ครับ
นะคุณนะคุณค่ะ
ะ
ผมได้คือเหมือนออฟฟิศเขาเปิดเปิดให้ผมแบบว่าครีเอทีฟได้เต็มที่เลย
ให้คิดงาน
เออ
ครับอันนี้ก็เลยแบบว่าก่อนที่จะไปถ่ายกันเนี่ยคิดกันแค่ประมาณห้าวันอะ
ค่ะ จริงป่ะ
แล้วก็เฮ้ยพี่เราไปถ่ายญี่ปุ่นเนี่ยอาทิตย์หน้ามันวันฮาโลวีนอะไรเงี้ย
อ๋อ
เราก็นั่งคิดกันคิดกันเลือกนางเอกเองเพราะว่ามันหาไม่ทันอะไรเงี้ยก็แบบได้เพื่อนของเพื่อนมาเล่นให้ใช่ครับแล้วก็ไปไปถ่ายญี่ปุ่นก็
อ่า อืม
เป็นกองโจรเป็นแบบ ตากล้องหนึ่งคน
แอบถ่ายไปเรื่อยๆ
ใช่ครับ
เออ
แล้วมันได้บรรยากาศฮาโลวีนใช่ไหมตอนนั้นแต่งตัว
ใช่
เพราะว่า
เป็นผีด้วย
ใช่ครับ
เพราะว่าคนญี่ปุ่นที่นู่นเวลาแบบเทศกาลหรืออะไรเขา enjoy อยู่แล้วเนาะเขาแต่งจริงจังไง
มันมากมันมาก ผมคิดว่าปีนี้จะไปเที่ยวเองไปด้วยกันไหมครับ
นี่เออชวนทุกคนเลยจะไปไหนชวนทุกคนสรุปคุณจะไปไหนนะเนี่ย
ดีมากดีมาก เออ
จะไปแสงเหนือหรือจะไปอะไร
ก็ไปไอแสงเหนือเนี่ยที่ไอซ์แลนด์กับนอร์เวย์เราจองตั๋วแล้วคนเดียวแต่ว่าถ้าบอกว่าจะไปญี่ปุ่นเนี่ย
อ่ะ อืม
จะขอไปด้วย
เออหมายถึง
เพราะจะขอยืมตังค์ขอกู้
ทำไมอยากไปอยากไปดูแสงเหนือไม่อยากไปเนาะมันสวย
ไป
เราไม่รู้จักนะเอาจริงๆอ่ะ
คือแสงเหนือคือเราไม่รู้ว่าเป็นการ พี อาร์ ของทางประเทศเขาหรือเปล่านะครับเขาบอกว่าปีนี้ขั้วอะไรขั้วแม่เหล็กของโลกมันจะเปลี่ยนแล้วมันจะเห็น
อืม
เห็นไม่ชัดเท่าเดิมแล้วในปีหน้า
อ
อ๋อ
อย่างเงี้ยแล้วเราก็รู้สึกว่าเราทำงานมาเยอะแล้วปีนี้เลยแบบว่าเออ
ื ม
เอาสักหน่อยนะ
อยากรับอาหารตาแบบ
อ่า
ใช่ครับ
เต็มๆใช่ไหม
ใช่จะไปดูแสงสีเขียว
แล้ว จะเขียวเขียวๆคืออยากรู้ว่ามันเป็นยังไง
อืม
เป็นยังไงเพราะมันเขาบอกมันสวยมากจริง
ก่อนที่ใช่ครับ แต่คือยังไม่มีใครไปด้วยนะคือเราจองตั๋วไปก่อนเลยคนเดียว
อืม อุ้ยพูดออกอากาศเลยอ่ะ
หรอ
อ๋อเกลียดการกัดฟัน
อืม ต้องการ
เออเหมือนไรเหมือนไร
<laughs> เหมือนต้องการอะไรก็ไม่รู้
ไม่ก็บอกว่าตอนนี้ยังไม่มีเพื่อน
อ่า
ก็ชวนชวนละกัน
เออ
แต่วันนี้ครับ
ครับ
คุณมาเราในฐานะเป็นช่างภาพครับ
อืม
เราจะให้คุณเป็นช่างภาพในสตูดิโอครั้งแรก
นี
ครั่บผม
เพื่อปกซิงเกิลเพลง
งอ
งอ
อ๋อโดยช่างภาพง่อยๆ
นี่เอาพูดตรงนี่ถ้าดูตั้งแต่เปิดรายการเขาคิดว่าซิงเกิลนี้มีดาวน์โหลดหรือยังเพราะว่าเขาก็งงไปหมดว่ามันคือ
ยัง
ไม่
ซิงเกิลอะไร
ไม่เกี่ยวนะถ้าใครมาดูเทปนี้เทปแรกคือเพลงง้อเนี่ยเทปที่เราทำเพลงกันในสตูดิโอไปเยี่ยมที่บ้านนะครับไปสตูดิ
เออ เออ
เออ
โอแล้วก็ทำเพลงเล่นๆกัน
เออ
ซึ่งเดี๋ยวอาจ
แต่งเพลงขึ้นมาใหม่
อาจจะเป็นเพลงเต็มในอนาคตเดี๋ยวว่ากันไป
นี่ รอดูรอดู
นี่นี่วันนี้ก็เลยจะให้ว่านด้วยความที่เป็นคนชอบถ่ายรูปอยู่แล้วก็อยากจะมาถ่ายรูปปกซิงเกิลในแบบ
ครับ
เพลงง้อ
ฉบับของพวกเรา
อ่ะเงียบมาไปดิ
ไปไปตาวะ
<laughs> เอาไปไปได้ได้ ซิดไหมอืม
คุณคุณไม่เอากล้องคุณไปเหรอ
คุณผู้ชมดูซิอืม
คุณไม่เอากล้องคุณไปเหรอ
เอาไปด้วย
ซิดป่ะ ถ้าจะซิดเดี๋ยวไปเติมแป๊บนึง
เหลือหนทางบ้างไหมยกโทษให้ฉัน ไม่ต้องการแล้วโลกที่มันไม่มีสองเราเข้าใจแล้วความเดียวดายทรมานเท่าไร ช่วยย้อนมา ได้ไหม